ขึ้นเลยจ้า
นี่เห็ดกอหน้าแล้ง วันที่เท่าไรมื้อนี้แม่กิ๊ก
วันนี้วันที่แปดละ
ที่แปดหกเจ็ด
แปดกุมภา นี่นี่อายดอก
จูมเนาะ
จ้า
เห็ดกอครับผม
โอ้ยแน่นคักอาย
ข้าหักใหม่
เพิ่นค่าหางไว้ที่เพิ่นเคยจ้า
สะออนแห้งครับบาดนี้ ดอกนี้งามแห้ง อยู่ไกลๆรอค่ำเด้อครับผม
เออ
เอากิ๊ก เก็บเลยบ่แม่กิ๊กท่านน่ะ
เก็บแล้วอาย
เป็นปลาเลยกันต้นเพิ่นสิเป็นดอกต้นบ่สูงก็เป็นครับ ตัวเพิ่นแก่เนาะแม่กิ๊กเนาะ ได้อายุเพิ่น
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่แปดกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดเนาะจ้า
แม่นครับผม
แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพามาเลาะป่าเนาะจ้าเนาะ
แม่นครับผม
เขาป่าอันดับแรกห้องซีเวห่มเฮ็ดก่อนหน่อยเนาะ
แม่นครับผมมื้อนี้เป้าหมายว่าจะมาเก็บผักขอนแคนครับผม
จ้า
ก็เลยสิแวะเบิ่งเห็ดกอก่อนครับผม
จ้าเดินไปชมกันแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเลยจ้ามื้อนี้ว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้า
แม่นครับผม
ไปกันเลยจ้า
ไปเลยครับไปลุยเบิ่งครับผม เอาครับผม เขามารอเบิ่งเห็ดกอครับผมก็พอแล้วครับผม
เร็วอ่านมาแล้ว ขึ้นเลยจ้า
นี่ เห็ดกอหน้าแล้ง วันที่เท่าไรมื้อนี้แม่กิ๊ก
วันนี้วันที่แปดละ
ที่แปดหกเจ็ด
แปดกุมภา แปดกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดจ้ะนะทองขาจุนพุนเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ แม่นครับเป็นดอกแดงแหงมันครับผม
อุ้ยหลังแดงจึงครึ่ง หามันอีกอ่ะกินข้าวแกงบ่
หาเบิ่งอีกครับผม
ไอ้คืออีกดอกนึง
เอาพออีกแล้วครับผมดอกหนึ่ง
โอ้
อุ้ย ดอกงามๆครับผมเนี่ย
ดอกจูมได้นี่อายดอกนี่
จูมเนาะ
จ้า
เห็ดกอครับผม
โอ้ยแน่นคักอาย
ข้าหักใหม่ด้วย
เพิ่นค่าหางไว้ที่เพิ่นขึ้นบ่ได้
อุ้ยแต่ว่าอุ้ยขาผมอีกนะ
อู้ น่ะ เพิ่นขึ้นบ่ได้เห็นบ่
นั่นครับผม ขาใหญ่ๆอวบครับแต่ก็ขึ้นยากแน่
แม่นจ้ะ นี่ ตูมเนาะ
แม่นครับผม
ว่ายังมีตูมด้วย ยังมีตูมนี่
เอาสองดอกแล้วครับ
โอ้ย
หาต่ออีกครับผม
อ้ายนี่ดิอีกดอกนึง นี่ดอกงามงาม
ใช่ละ อุ้ยครับผม
นี่สวยๆเลยจ้า
สะออนแห้งครับบาดนี้ ดอกนี้งามแห้ง อยู่ไกลๆรอค่ำเด้อครับผม
เอ้ย
จังเกิด ดินซุ่มเนาะ
แม่นจ้า ฟังค่ำละจ้ะห่มที่อยู่ฟังค่ำจังเกิดห่มอยู่โน่นๆก็บ่มีสิทธิ์ละค่ะ
แม่นครับผมโอ
นี่สวยๆเลยจ้ะ
้
เอาไอ้ทั้งข้างไอ้นั่นดอกตูม
ใช่ละ มาเลยมาเลย
นี่ เฮ็ดได้นั่น
หัว <laughs> แนวใดอีกเนาะวะนี่
<laughs> นี่แหม นี่แหม
นี่ครับผม
ง่ายหน่อยอยู่แหม
อืม จิ้มมาเลย
จิ้มแล้วเอาบ่ขึ้น จิ้มมันให้พอ
อืมพอดียำกรอบเลยครับผม
นั่น นั่นนี่หอดอกตูมพี่น้อง เอาแปดกุมภาเด้อจ้ะ ว่าเฮาสิได้ป่นได้แกงอยู่บ่เนี่ย
โอ้ยได้สี่ดอกงามแล้วครับผม
จ้ะ
เอาหามาอีกครับผม มื้อนี้ออกจากโฮมเฮ็ดกอแล้วครับผมสิพาขึ้นป่าขอนแคนครับผมมาหลายคนครับมื้อนี้
กันหลายคน
มาลุงแสงหลายๆครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ มีแต่พี่น้องมานำกันครับผม นี่ครับ
เอา พี่น้องมาพอเฮ็ดกระด้างพี่น้องมาโพดแท้
ทางมายากๆขึ้นหลังเขาครับผม พอสิมาเบิ่งฟ้าขอนแคนมันเห็นเฮ็ดกระด้างก็สิเบิ่งก่อนครับผมพี่ พี่ครับ ไปสุดพุ่นเลยครับผม
สุดเลยเนาะเทิงต้นเทิงเงาเทิงปลาย
โอ้ยพวกนี้ครับ
แต่ดอกงามๆพี่น้องก็สิได้เอาแล้วจ้ะ เนาะ
พุ่นครับ ไปพุ่นครับหอดปลายพุ่น เสียให้ไม่กี้เก็บครับผมมัน เอาเก็บเก็บเลยบ่ไม่กี้เท่านั้น
เก็บแล้วไอ้
มา
มันบ่มันเก็บง่ายๆเลย
พวกไปก็ได้กระสอบ
ฮะ
ดึงสองมือ คันว่างกล่องใดสิเก็บใส่กัน
ตั้งกล่องดิตั้งได้บ่นะตั้งอยู่ก่อนค่ะ ลองตั้งดู
เอาเก็บก่อนก็ได้เมื่อกี้
งามเนาะยายเนาะ
โอ้ย ป้าเพิ่นก็เก็บอยู่ทั้งลุม
เก็บค้อนเดียวกันเด้พี่น้อง
ค้อนเดียวกันครับพุ่นสุดพุ่นเพิ่นเก็บอยู่ทั้งลุมพุ่นครับ
เพิ่นเก็บอยู่ทางลม ออกหลายแห่งเนาะ คือว่าล่ะพี่น้องมันอยู่ไกลเนาะ
อยู่ไกลแห้งนะครับ ขึ้นมาหลังผู้เพิ่นผู้หยังมู่นี่ครับ
ไกลอีหลีพี่น้อง ไกลจนคุณกิ๊กไม่กิ๊กนี่กล้ามาเลยค่ะสองคน มันนี่มาหลายคนเนาะก็เลยมาโอ้ยตาสะอ่อน
แม่นครับ
เราจะพอตอนนมเด้เป็นตับเป็นตับ เมื่อกี้ก็สิเอาตั้งแต่ดอกใหญ่ๆเนาะได้เนาะ
แม่นครับเลือกเอาเลยไม่คิด เพราะว่าเขาสิได้พายไก่แห้งแค่นี้แต่เพิ่นบ่หนักครับเฮ็ดกระด้าง
ไปคือ พายไกลปานนั้นบ่
จ้าเฮ้ยเมื่อกี้เก็บมาหาพ่อกิ๊กที่คอยไปเอาอีกท่อนหนึงอยู่พุ่น
ดอกงามอยู่พี่เด้
จ้านี่ก็งาม
<laughs> พี่น้องเนี่ย หอดแห้งนะพี่น้องไกลกับไกลเหงื่อไหลเข้าตาเลยจ้ะ ป้าเนี่ยหอดป้าผักอยู่เลยจ้ะพี่น้อง น้อย
แม่นครับออกจากโคมเฮ็ดกอมาก็ล่วงมาเลยครับ
ขี่รถมาบักไกลค่ะออกจากโฮมเฮ็ดกอพอโฮมเฮ็ดกออยู่ไกลๆบ้านเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
ขี่รถมาบักไกล
หมายถึงว่าท่านหอดพักมาเจอเฮ็ดกระด้างก็เลยคือจากใดนะครับผม ไว้ซุปยามแลงครับผมในก็แลงกันละครับ คือจากยามใดก็ออกมาซุปครับ
เงือนี่ไหลว่าแม่น้ำ อยู่พี่พ่อใหญ่ เราเรา เราไกลไปหรือเราน้ำกรดพ่อใหญ่
พ่อใหญ่อยู่ข้างหลังมั้งคือ นี่แหละครับพี่น้อง คอนที่คนบ่ค่อยมาหอดก็เหลือเป็นกระด้างนะครับ
ถ้าพอตอนอ่อนคือสิม่วนเนาะอ้ายเนาะ
โอ้ยเต็มลำเลยเลยครับเต็มคอนะผมยายแล้วก็เอาขนาดทั้งหลุมครับ
ขอนเดียว ขอนเดียวเลยพี่น้อง โอ้โหขอนเดียว เอ้ย
เก็บหญ้าก็เฮ็ดอ่อนเด้อครับผม
เก็บยากค่ะ เก็บต่อไปก่อน
เอาเมื่อกี้เก็บนี่ก็สิเก็บซอยเมื่อกี้ได้อครับผม
เมื่อกี้เก็บไปซ้ำหนึ่งก็จะพวกกี้เก็บซอยกันจ้ะ ว่าผู้เพิ่นย่างก่อนเพิ่นก็ถาเฮาเนาะ
แม่นครับโอ้โอ้จะมันซ่อนครับผมถ้าตอนอ่อนๆนี่จะมันสิม่วนครับพี่น้อง
เอาอ่ะเก็บซอยกัน
ครับ
จ้ะเก็บซอยกันเลยเด้อจ้ะ
เก็บซอยกันเลยครับผม
เดี๋ยวอ้ายไปเก็บไปเต็มกระตาหน่อย
เก็บใส่กระตาเลยกระทอกใส่กระสอบครับ หลายแห้ง
เท่จ้ะเท่เท่
เท่ถอกอันเดียวกันแหละครับ
เทเองเมื่อกี้เก็บเมื่อกี้เทเองไอ้เก็บโลดว้าว เทเด้อ
เดี๋ยวเอาน้องดอกไม้เขาก็บ่เอา
จ้ะ
ที่เหลือไว้ในดอกบ่ใหญ่ครับผม
หอนหาเลยเนาะอ่ะเนาะหอนหาปั๊บ
พุ่นสุดเหงาเลยเด้อครับสุดเหงาเลยครับ
เป็นยังไงอ่ะ
ใหญ่มากข้างเหงามันเนาะเมื่อกี้
ไปไปเอามา
เอาเอาเลยครับ
ถ้าสิบ่เอาก็สะออนหน่อยเนาะ
แม่นครับ
สะออนแฮง
ให้เมื่อกี้เก็บครับทั้งเหงานี่พอหันเก็บซอยกันอยู่ครับปาด
นี่นะ
ดอกเนาะ
ถ้าแม่นอันนั้นก็เต็มสอบแล้วเอาเบิดนี่ก็ได้
ก็มัน ก็จะมีใบไผ่ไม้ไผ่พุ่งนะเขาเอิ้นครับ พกไว้แน่เนาะ โอ้ยคอนนี้เนาะ
โหดเนาะ
ครับเต็มไปเลย
เป็นตาอยาก ตาอยากหาอยู่ไกลบ้านหน่อยเนาะ
แม่นอยู่ใกล้บ้านที่บุเรนสิแล้ว
<laughs> อยู่ไกลบ้านคือสิบ่ได้เป็นกระดาษมันดอกบ่งามเมื่อกี้ก็สิเก็บออกไว้เพิ่นออกให้เนาะ
แม่นครับเมื่อกี้สิมาเก็บกับพวกกี้ที่บ่เที่ยวหน้า
เมื่อกี้พามาบ่ละจ้า
นะครับเต็มสอบเลยครับ
เต็มสอบเอาบ่เบิดซ้ำพี่น้องเอ้ยเต็มสอบก่อน
เอาบ่เบิดครับเต็มสอบก่อนมันไกลครับผม
บอกเนาะ
พวกลุงกับพวกป้าพวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็
อันนี้ เอ้า
เอิ้นไปหาผักขอนแคนล่ะครับก็เลยสิฟ้าวแหน่จักหน่อยครับผมมื้อนี้ ก็สิเอาส่ำใดส่ำหนึ่งให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเฮ็ดกระด้างหลายครับผม นี่ครับอืม แต่ว่าใครในได้เพิ่นบ่หนักล่ะครับพายก็เบาอยู่
เบาแต่ว่าเพิ่น
แต่หางทางไปก็กรีดแน่
ใหญ่เด้อ้าย
นี่ เริ่มแล้วครับอ้าวสิได้พายแล้วครับ
มันก็บ่ทันได้ยากเนาะแต่ว่าก็
ญาติลงก็ยุบลงอยู่ดอกครับผม
แต่ก็บ่อยากยากเพิ่นปานใด
นี่ครับ อ้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่แม่กิ๊กพายพอกิ๊กกับพายกับเขากับหนามครับผมกระเป๋าหนามอยู่น้ำพอกิ๊กแม่กิ๊กพายเบาๆแม่นครับ
อันนี้บ่หนักเด้อพี่น้องแต่ว่าหางใหญ่เนาะ ขาเนี่ย
เกกาเนี่ยครับผม
ไป
ไปครับผมเหลืออยู่คือเอาบ่เบิดหรอกครับ
อยู่อยู่
<laughs>
ผักขอนแคน
เอาเห็ดผักคอนแคนแหละครับบัน
ก็แตกกลางแล้วเนาะไอ้เนาะ
แม่นนี่แหละครับเพิ่นสิแตกกลางออก
พอเพิ่นออกดุนแล้วเนาะ
โอ้ได้ยินเสียงเศร้าก็อย่าว่าเด้อพี่น้องเมื่อย
เมื่อยหลายเด้อพี่น้องหาผักนี่เพราะว่ามาไกลย่างไกล
แม่นครับ ขึ้นทั้งหลังเขาครับผ่านเขามาสองลูกครับผม
คือไกลแฮงเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ จากเพิ่นเอิ้นภูเขาหยังกับบ่ฮู้มาน้ำป่าน้ำดงไปนะครับ
มาน้ำลุงมาน้ำจ่อง แม่นะพาเลาะค่ะแต่ว่าป่าบ่ได้มาป่าเจ็บขาอยู่เนาะ
แม่นมาแต่น้ำลุงแสง
มาแต่ลุงแต่ว่าเพิ่นย่างก่อนค่ะเมื่อกี้ข้าเก็บ เฮ็ดกระด้างอยู่ค่ะว่าหั่นนะขอนเดียวเอาบ่เบิดเลยหน่อยเนาะ
นี่ครับ แม่นครับ
เตรียมสอบก่อนอันนี้พักค่ะ
อุ้ย พอดีนะครับแตกซ้ำนี่ แต่เพิ่นสิแตกเป็นการยาวกว่านี้อยู่ครับ จิม่วนใช้กระตาไว้ครับผม นี่ครับไปหาไปเรื่อยๆครับผม โอ้ยพี่น้องมาพออีกแล้วครับ
ตัวสิพ่อแต่ละต้นแต่ละหยอดเนาะ
นี่ครับเป็นปลาของเพิ่นอยู่ดอกครับปูน
มันฟังเนาะ
นะครับพี่น้องหลายๆคน
เพิ่นบ่ได้ออกดอก
ต่างคนก็ต่างเมื่อยนะครับ
เก็บผัก
แต่ก็หยอดบ่หมุกปานใดเนาะ
บ่
นี่ครับ
เก็บผักนี่เมื่อยสุดๆเลยจ้ะพี่น้องเก็บผักขอนแก่น เมื่อยกว่าหาอย่างอื่น เนาะ
นี่ครับเพิ่นเริ่มแตกง่าแล้วเนาะเมื่อกี้
แม่นจ้า
แตกกิ่งออกเป็นดอก
เพิ่นจะบ่เป็นหน่อไม้ฝรั่งแหละจ้ะเพิ่น แตกแตกกิ่งแตกกะ แต่ว่า ก็กินได้เบิดคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ใหญ่แน่เนาะ
แม่นพูดทางไหนอีกที บางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดซุดอกเด้อครับผม
มันลำบากในการ
ลำบากในการถ่ายทำครับผม
ไป อีกข้างหน้านี่อีกแล้ว โอ้
โอ้ยหยอดงามแฮง
งามเนาะ
งามอยู่
ติดแต่เพิ่นเหงา
แตกกลาง
ไป
อ่ะก็มีมาเนี่ยนะครับผมใส่ตาไปนำ ขวัญใส่ไว้ครับผม
จ้ะ
คุณครับผมเมื่อกี้ก็เก็บมาเต็มกำเลยครับ อยู่ห่างกันก็เก็บไผเก็บมันครับเพราะว่าปลากับหกแน่
ไป ไปเก็บมันจ้ะ
นี่ครับหยอดเพิ่น
ขอของพ่อกิ๊กจองไว้บ่อ้าย
แม่นเมื่อกี้มาเก็บซอยกัน นี่ครับเพิ่นจะแตกงาออกเหลื่อมยาวเนี่ยนะเนาะ
แม่นค่ะ
งามเลยเนาะ
งามเลยจ้ะ คันแต่ว่าคันมาปอช่วงน้ำไม้ฝรั่งแห้งสิงามพี่น้องคัน เห็นหน่อยเนาะ
แมนครับ
พี่น้องความยาวของเพิ่น
สั้นลงมาอีกเอ้ยเห็นครับ เป็นกำเลยครับ
ค่ะ
เก็บซอยกันไปน้ำครับบ่บ่ได้ให้เบิ่งวัตถุหย่อนหรอกครับพูนเป็นดงเลยได้ครับ เอาเก็บซอยกันครับผม โอ้ยพี่น้องเนี่ยครับผม มันแตกกิ่งแตกงาออก แต่ก็ยังกินได้ครับผม ไม่กี่หัวขาวเพื่อเถี่ยตกใส่หัว ขี้ฝุ่นขี้ฝอยเด้อครับ
จำว่ากองสิพุ่นลงมาใส่ตะกองพี่น้องเอ้ย
นี่ครับผม
เก็บผักแน่
บางทีก็ได้เล่มเอา
ตั้งแต่งานไม่กิ๊กกะสิเฮ็ดแบบนี้เอาด้วยจ้ะเพราะว่า ใส่ตะกอง
เอาไปเบิดก็กินบ่ได้เบิดกลางหรอกครับเพราะว่าเพิ่นจะได้กิน
นั่นค่ะอันนั้นเป็นแข็งค่ะอันนี้ช่วงจะแข็ง
นี่ครับ
จ้ะดีเอาแบบนี้เพราะว่ามันแตกงานแล้วเนาะ
นี่เอาแบบนี้ นี่ครับ
โอ้ตัวนี้มีสอง
โอ้ สองกลางเลยเนาะ
จ้ะ อืมสุด
เตรียมเอาแล้วก็หักซ้ำยอดหนึ่งนะเมื่อกี้
ๆดีเอาแนวเนี่ยเนาะ เอาสองอ่อนๆจังสีเนาะ
เออหักเอาเลยอันนี้หักเอาอ่อนเลย เรียมไปเนี่ยนะก็หักยอดอ่อนปั๊บโดด เขาทาอยู่ครับ
อืมจ้ะ ดีค่ะ
โอ้ยนี่พอดีนี่
ใหญ่เนาะ
ใหญ่งามให้ครับ
ลงมาทางไหนคะเนาะ โอ้ยมีหมดอ่ะ
หมูดำ
งามแห้งหย่อนนี่พี่น้อง
นี่ครับ
จ้ะ เป็นมีมด เต็มตาไม่คิดแล้วจ้ะพี่น้อง
เต็มตาแล้วก็ใส่ถุงเนาะครับ
เต็มตาแล้วได้ใส่ถุงด้วย
บ่ได้บ่ทายให้เบิ่งก็หลายครับผมเก็บเลย
<laughs> ค่ะ
ฮ้อนหลายเอาหลายพี่น้อง หาไปเรื่อยๆเนี่ยครับแรงเพิ่น นี่ครับแรงเพิ่นครับผม มอง ต้นหลายก็หลายครับอยู่นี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 ่ต้นนึงไม่กี่นี่ ข้างหน้านี่
ปลากับเป็นปลาเนาะ
เป็นปลาก็มีครับเรามองก็มีมองละต้นสองต้น
เป็นปลาเพิ่น เออข้างหลังอ่าหลายหย่อนอยู่ด้วย
หลายหลาย นี่ครับเมื่อกี้เก็บมา
นี่จ้ะ
นี่ครับ เป็นปลาเลยคันต้นมันสิเป็นดอกต้นบ่สูงก็เป็นครับ ต้นมันแก่เนาะจริงๆเนาะ
นี่จ้ะ
ได้อายุเพิ่น
โอ้หมดสลายพี่น้อง หมด
เอ้ย แต่งากำลังพอดีครับ แต่ว่าหั่นเป็นดอกด้วยครับนี่ดอกมันจะเป็นขาวๆครับผม
ไอ้บอกแบบนี้ดอกแล้วค่ะ
อ๋อ
บ่ทันเป็นหน่วย
บ่ทันบาน
จ้า
เนาะ
จ้า
นี่ครับ
โมเมนต์บ่ทันเป็นดอกนี่ละดอกเขาเอิ้นดอกคอนเคนหลาย
แม่นแต่ว่าบ่ทันบาน <laughs> บอกผิด
แม่น โอ้ย
เอาครับผมได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับผม กลับไปสรุปผลงานกันอยู่รถพุ่นละครับผม
ทีมงานหมานเบิดทุกคนอยู่พี่น้อง
ผ่านเขาลูกนั้นไปครับผม มาอยู่เนาะวันนี้
หมานทุกคนอยู่ค่ะ
นะครับ ไผ่กระตาไผ่ทุกชนิดเลยไม่กี่แต่ว่าก็บ่นักหรอกครับเพชรกระด้าง
วันนั้นเต็มไปอย่างเดียวเจ๊กะ
แม่นครับผมพุ่นละครับผ่านเขาลูกนั้นไปครับผมจะจีฮอดรถ
ผ่านภูเขา หลายลูกอยู่พี่น้อง
พุ่นครับผม ไปครับกลับบ้านครับผม มาหอดรถแล้วครับนั่งพักบ้านนี้ครับผม โอ้ยไกลหลายพี่น้อง
นะคะสรุปผลงาน
มาผลงานกันครับผม นี่ครับมาเบิ่งผลงานของพี่น้องเพิ่นมานำกันนี่อ้ายชายพวกป้าพวกหน้าเพิ่นนี่
โอ้ย
นี่ครับ ของพญแสงนี่ของ แม่แต่
ของแม่แดง
นี่ของแม่ใหญ่นี่หลายคู่คนอยู่ครับผม
มันเบิดทุกคนเนาะไอ้เนาะ
มาอันเบิดทุกคนครับผม
เอามาเบิ่งของแม่กิ๊กของพ่อกิ๊กบ้านนี้
นี่ครับผม เมื่อกี้ก็แม่กิ๊กนี่เอาเห็ด
นี่ค่ะ สุดยอดเด้อค่ะ
นำครับผมนี่
ได้หอดเฮ็ดกระด้างหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
เฮ็ดกระด้างนี่เอากับบ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อเอาเครื่องขอนเท่านั้นจ้ะมันอยู่ไกลแห้งหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
แบกบ่ไหวจ้ะพี่น้องเอาเครื่องขอนได้เป็นกระสอบจ้ะ เรือบักหลายเลยเมื่อเช้าเฮาแวะเฮ็ดกอกะหมานถึงเฮ็ดกอแดงหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ได้สี่ดอกจ้ะเฮ็ดกอผักคอนแคนก็เต็มกระตาแล้วก็ใส่ถุงอีกเด้อจ้ะ บักหลายเลยจ้ะถุงนี้ก็ได้
นี่ครับ
แต่ว่าเพิ่น
ถือว่ามาหลายเติบอยู่ครับนี่
อยากบานแล้วเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นบ่ได้เป็นหน่อไม้ฝรั่งคือช่วงแรกๆแล้วจ้ะ
แม่นครับเพิ่นแตกงาเบิดเลยครับ
จ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะวันที่แปดกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดจ้ะแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเนาะจ้ะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่คอมเมนต์ดีๆเขาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า นี่แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์
แบบเมื่อย
ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผม
ทางไกลหลาย
ขอบพระคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผมขอบคุณครับผมกลับบ้านครับผม ถ้าสิฮอดบ้านก็ ค่ำแน่จักหน่อยแล้วครับบ่ายๆ
ไกลเจ็บหน่อยเนาะ ไกลแห้งมาเนี่ย
สองบ่ายสามบ่ายสี่แล้วครับ